สำรวจดินแดนใหม่ที่ BLOXTH กับตัว Ultimate รับ unit Medical ทุกครั้งที่เดินทางช้อปปิ้งไปไงก็ได้รับของขวัญไปหาช้อปปิ้งได้แล้วที่ BLOXTH เอาละฮะตอนนี้สองแสนไปที่เรียบร้อยอ่ะ เอาละฮะสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมคนเดิมนะฮะนักกล้ามผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกและวันนี้ก็อยู่กับวันที่สามนะฮะที่เราจะมาออกกำลังกายกันต่อ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยได้ทำการแข่งขันไปถึงสิบห้ารอบแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ขั้นที่เหล็กนะฮะ ขั้นต่อไปก็จะเป็นติดตั้งเกาะก็คือไปโลกที่สี่ก็คือตอนนี้เนี่ย ผมจำเป็นจะต้อง power up ให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งมันหลักพันล้านแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยมันจะเป็นจะต้องใช้อันละ สี่พัน ล้านนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ผมนับดูมาแล้ว ถ้าทั้งหมดก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ล้านประมาณนั้นนะฮะ ไม่ก็เยอะกว่านั้น อ่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องใช้อันนี้แน่ๆเลยอ่ะ เออ แล้วผมจำเป็นจะต้องใช้อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือโลเลตซึ่งมันจะทำให้เพิ่มพลังงานเร็วขึ้น เนี่ยละฮะผมใช้เพียงแค่สองอันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาออกกำลังกายตรงส่วนหลังซะหน่อย ซึ่งที่ผมออกกำลังกายเนี่ย ผมจะออกกำลังกายบางส่วนฮะสำหรับส่วนที่มันได้แบบ เออสลับกันไปนะ โดยที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เน้นไอ้ส่วนที่มันได้เยอะๆ ผมเน้นเป็นแบบว่าได้หลายๆอัน อ่ะ ตอนนี้ผมพลังขั้นสุดแล้วเนี่ย สิบ สิบ เอ่อ สิบอันก็เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งล้านกิโล โอ้โห อันนี้คือขั้นสุดยอดแล้วนะฮะ คือว่าผมมากกว่านี้ไม่ได้ละ อ่ะ ไปยกต่อ ฮึบ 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 อ่ะฮะ ตอนนี้ ผมบอกได้คำเดียวคือด้านหลังผมเนี่ยมันแทบจะปูดออกมาละ เนี่ย <laughs> เนี่ยมันปูดออกมา ดังนั้นเดี๋ยวผมคงจะต้องออกกำลังกายส่วนอื่นบ้าง เพราะว่าส่วนหลังผมเนี่ย มันออกมาเยอะเกินอ่ะ มันดูแบบ อืม มันบวมอ่ะ ซึ่งผมก็จะออกกำลังกายตรงส่วนแขนบ้างนะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ออกกำลังกายตรงส่วนเดียวเยอะไป อ่ะ ถึงส่วนแขน แล้วก็ส่วนด้านบน อ่ะ ประมาณเนี้ย และพลังงานตอนนี้ผมก็สองล้านไปที่เรียบร้อย ก็คือแบบ ออกกำลังกายได้ไม่นานมากนะฮะ ก็ได้ประมาณนึง แต่นี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแน่ๆเนี่ย ตั้งนานละ อ่ะ น่อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำไปทีละอันแล้วกันนะฮะ นี่ อย่างอันนี้มันได้หลายส่วน ตรงแขนด้วย แล้วก็ส่วนหลัง ซึ่งผมก็จะออกกำลังกายทุกส่วนนี้แหละ เออ มันออกกำลังกายไวดี อ่ะ ไปเลย ไปเลย อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมสอนสูตรแล้วกัน ในการทำให้ขีดแดงมันเต็มไวๆ อย่างแรกเลย อย่าเอาน้ำหนักที่สูงที่สุด อย่างนี้เห็นไหม มันขึ้นทีละนิด ดังนั้นผมก็ใช้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ให้มันออกกำลังกายได้ประมาณหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหม เท่ากันเลยเนี่ย ขีดแดงเท่ากันเลย แถมพลังงานลดน้อยกว่า เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยคือผมสามารถออกกำลังกายได้เรื่อยๆนะฮะ ก็คือให้มันขีดแดงเกือบเต็มแล้วเดี๋ยวผมใช้หนึ่งล้านกิโลนะฮะ เพื่อที่ผมจะได้แบบว่าออกกำลังกายได้ขั้นสุดนะฮะ นั่นแหละครับ คือวิธีการที่ผมใช้ แต่ผมก็บอกได้เลยว่ามันช้ามากวิธีนี้ แต่มันก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วล่ะ นอกจากใช้บูสต์อื่นที่มันดีกว่านี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้แหละ อีกทีนึง เออ นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ส่วน ผมว่าอันนี้มันได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน ส่วนหลังเนี่ยได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกล้ามบนได้ สามสิบเองเหรอ ส่วนแขนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เอ่อ ถ้าไงเดี๋ยวผมหาอะไรที่มันพอดีกัน อ้า อันนี้พอได้อยู่ อันนี้ออกกำลังกายถึงส่วนแขนไม่เอา นี่นี่นี่ อันนี้ อันนี้ เออ เนี่ยถือว่าดี ถือว่าดี เก็บตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้พลังงานขั้นสุด แล้วเดี๋ยวผมเปิดไอ้ตรงนี้ไปด้วย เออ โอเค เรียบร้อย เปิด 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 เห็นไหมตอนนี้ยกกำลังกายไวขึ้นมากเลย นี่ นี่แหละครับ สูตรผม ที่ทำให้ออกกำลังกายไวขึ้น โอเค พลังงานหมด แต่พลังงานก็หมดไวเหมือนเดิมอะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะต้องหาอะไรที่ผมถนัดที่สุด ซึ่งสิ่งที่ผมถนัดที่สุดเนี่ย แล้วมันสามารถทำได้ง่ายๆก็คืออันเนี้ย ผมต้องใช้ประมาณ สี่แสนได้ไหม สี่แสนก็ยังถือว่าลดไวอยู่ ถ้างั้นผม สองแสนห้า แล้วกันนะ อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็ออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ถึงไอ้ตรงเนี้ยผมจะได้นิดเดียวก็เหอะเนี่ย มันขึ้นช้ามาก แต่ก็อย่างว่าแหละ ได้พลังงานที่มันขั้นสุดมา ก็คือระดับสีแดงเนี่ย อ่ะ โอเค พลังซูเปอร์มาละ คราวนี้ผมก็จะกดอันนี้ให้มันตันไปเลยแล้วกัน อ่ะ ให้มันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป เพื่อที่มันจะได้ไม่ลำบากในอนาคต หรือเปล่า มันจะถึงหรือเปล่าเนี่ย พอนี่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ละ เก้าสิบเจ็ด ละ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ผมว่าไม่น่าจะถึงนะ อ่า เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ สามจุดสอง billion ก็ถือว่าไม่เยอะนะแต่ละอันเนี่ย แต่ส่วนที่ผมจำเป็นจะต้องออกกำลังกายมากเลยเนี่ย ก็คือส่วนน่อง และก็แขน ส่วนขาอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย เออ ซึ่งผมก็มีวิธีอยู่นะฮะ แต่นี้อาจจะยากไปสักหน่อย เอามาสักสี่อันได้ไหม โห ก็ถือว่าออกกำลังกายช้าอยู่นะเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องลดไปอีก อ่ะ เหลือแสนหนึ่ง ไหวไหม อืม ไหวอยู่ ไหวอยู่ ถึงจะขึ้นช้ามากก็เหอะ แต่นี้ก็ทำให้หลอดแดงมันเต็มไวขึ้น และผมจะพัฒนาส่วนน่องขาให้มันดีที่สุด ส่วนขาเดี๋ยวผมไปออกกำลังกายตรงนู้นก็ได้นะ ไปถีบๆเอาอะ อ่ะ ไหนๆก็แล้ว ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอหารายได้เสริมสักแป๊บ เพราะว่าถ้าดูมุมซ้ายบนเนี่ย ผมจะเหลือเพียงแค่ สี่พัน คือปกติคนอื่นเนี่ยเขาจะเหลือเป็นหมื่นใช่ไหม แต่สำหรับผมเนี่ยเหลือเพียงแค่นี้แล้ว เพราะผมใช้มาเยอะเลย อืม ตอนนี้ก็ หนึ่งจุดเก้าห้า พันล้านก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านอ่ะ อืม ก็ถือว่าเยอะนะครับ สำหรับการที่ผมออกกำลังกายมาทั้งหมดเนี่ย อ่ะ ยังไงผมก็ชนะคนนี้ใสๆอยู่แล้ว ผมกดเพียงไม่กี่ทีเดี๋ยวผมก็ชนะไปที่หนึ่ง เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะไม่เน้นอะไรมากนะครับ อ่ะมาละ เริ่ม รอบที่หนึ่งกำลังเริ่ม ไป สาม สอง หนึ่ง ผมกดได้ชิวๆเลยนะเนี่ย เนี่ย ผมแทบไม่ต้องกดอะไรมาก โอ้ ชิวๆ ออกกำลังกาย โอ้โห ชูกล้ามด้วย เป็นไง กล้ามแน่นไหมล่ะ โดยเฉพาะส่วนหลังเนี่ย แทบจะบวมออกมาอยู่แล้ว อ่ะ ผมกดแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ โอเค รอบที่สองกำลังจะเริ่ม อ่ะ มา รอบที่สองเนี่ยสำหรับผมก็ยังถือว่ายากอยู่ประมาณนึง แต่รอบที่สามคือยากสุดแล้ว คือผมรู้สึกจะยังไม่ผ่านเลยมั้งเนี่ย ตั้งแต่ที่ผมออกกำลังกายนอกรอบมา งั้นเดี๋ยวผมจะผ่านให้ได้เลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ผ่านได้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมก็จะทำการย้ายด่านไปเลย ย้ายไปโรงยิมอื่นนะครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น เวลาเนี่ยเหลืออีกนิดเดียว สาม สอง หนึ่ง ไม่น่าทันนี่ไง เฮ้ย ผมยังขาดอีก อู้ อย่างน้อยก็เลยครึ่งมาแล้ว อ่า เป็นที่หนึ่งอยู่ดี อุ๊ย ได้น้ำยานี้ จำไม่ได้นะว่ามันดีหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดมันบวกเงินมั้ง ใช่ไหม อ่ะ ใช้ใช้ไป นี่ไง บวกเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกโพสท่าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ช่วยเลย อ่ะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมออกกำลังกายส่วน ส่วนไหนดี อืม อ่ะ พลังงานอื่นหมดละ ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องไปซื้อกัน ไหนๆก็ได้เงินมาละ โอ้ได้มาเยอะซะด้วยเนี่ย คราวนี้ผมก็สามารถซื้อพวกนี้ได้ ซึ่งไอ้พวกนี้ผมยังไม่ซื้อก่อน อ่ะ หลักๆเราเลยเนี่ย ซื้อมาสอง อันนี้ไม่จำเป็น อันเนี้ย อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ นี่นี่นี่ ซื้อมาสาม อันนี้ไม่ อันนี้ เอ้ย อันนี้พอดีอยู่ อ๋อ ซื้อได้สูงสุดละ อ่า เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ใช้อันนี้ไปให้หมดกัน โอเคนะครับ ประมาณนี้ ยี่สิบ นาทีกับเท่าไหร่ สี่นาที อันนี้สิบเอ็ดนาที เออ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ ออกกำลังกายไป เอ้ย ลืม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  ต้องใช้สูตรเรา นี่ ค่อยๆออกกำลังกายไป เราไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเราได้พลังสุดยอดมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยรีบก็ได้ อีกนิดเดียวเท่านั้น อึ๊บ อึ๊บ อ่า ขั้นสุดท้าย เออ เปิดพลัง เอ้า ไหนตัวผมมันไม่เรืองแสงวะเนี่ย อดไฟเยอร์เลยอะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อุ้ย เพิ่มสิบก่อน เกือบ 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 โห เสียไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้ กูสาวออกกำลังกายตั้งนาน ให้มันขีดแดงเต็ม พลาดไปแล้วแป๊บนึง แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้เยอะอยู่สำหรับวันเนี้ย อ่ะ ประมาณนี้พอ ดูปั๊บ นี่ เพิ่มมาเป็นแปดสิบ ไม่ดิ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็ถือว่าได้อยู่แหละ เออ มันก็ขึ้นไวอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ เออ เมื่อกี้เนี่ย ผมได้ Muscle Glow อันนี้มาบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ก็สวยสิ นี้ก็เพิ่มไวขึ้น เพราะบวกของผมเข้าไปมันก็กลายเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรู้สึกว่าจะมีอันนี้อีกเท่าไหร่เนี่ย ไหน นี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โห ก็ถือว่าเยอะนะเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามี หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ แล้วเราได้พลังงานฟื้นฟูแบบเร็วมากมา ก็คือเราจะจบได้ภายในแป๊บเดียวเนี่ย อ่ะ โอเค อัพต่อไป อัพต่อไป ไม่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวผมไปทำสูตรเดิมดีกว่า อ่า ออกกำลังกายจากส่วนนี้ เอาประมาณ สองแสนห้าหมื่น แล้วกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวรอพลังงานเต็มสักแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เริ่มกันเลย ไป เห็นไหม อันนี้คือผมสามารถยกได้เร็วไง มันก็เลยแบบว่าขีดแดงเต็มไวขึ้นนะครับ ก่อนนี้แหละ มันเป็นความคุ้มของผมเลยอ่ะ อ่า ก็คือผมออกกำลังกายทุกส่วนหลังแล้วก็ส่วนแขนด้วย หมายถึงว่าออกกำลังกายทุกส่วนแขนแล้วกันสำหรับวันนี้ เออ ว่าส่วนหลังผมเต็มหมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า ตอนนี้ใกล้แล้ว ผ่านครึ่งหนึ่งมาแล้วสำหรับขีดแดง โอเค ครั้งสุดท้าย อ่ะ เตรียมตัวนะครับ เราจะมาใช้กับสิ่งนี้ ใช่ฮะ เตรียมตัว อันนี้เดี๋ยวผมกดไว้ก่อน อ่ะ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ แปดสิบห้า นะครับ เตรียมตัวครั้งสุดท้าย ฮึบ อ่า โอเค เปิดพลังขั้นสุดยอด มาเลยครับ อ๋อ เออ ใช่ ผมปิดอยู่นี่หว่า หรือเปล่านะ น่าจะปิดอยู่เมื่อกี้ อ่ะ เปิดแล้วตอนเนี้ย แต่พลังงานมันก็ไม่โผล่มาสักทีเนี่ย ผมว่าน่าจะบั๊กนะครับ เออ ช่างมันไปแล้วกัน อ่ะ เรากำลังกายทุกส่วนของเราไป เออ โอเค อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้ว อ่า ต่อไปก็เหลืออะไร ส่วนแขน ส่วนขา ถ้างั้นผมเอาส่วนตรงนี้ก่อนแล้วกัน เออ เอาตรงส่วนท้องสักหน่อย สร้างซิกแพค ไป เออ ขึ้นช้านะเนี่ย สำหรับนี้ ไหนดูหน่อย อันนี้รู้สึกจะเป็น นี่นี่นี่ อันนี้ อันนี้ อ่ะ ผมกดไว้เลยแล้วกัน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าให้ผมพูดเนี่ย ผมบอกเลย อันนี้มันขึ้นช้านะ คือมันไม่เรียกว่าขึ้นเร็วอ่ะ เนี่ย ถึงมันจะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหอะ แต่ถ้าเกิดคิดดีๆอ่ะ ก็คืออันเนี้ยเราได้เพียงแค่อย่างเดียว ถึงมันจะขึ้นเร็ว แต่ว่ามันไม่ได้เน้นส่วนอื่นที่มันช่วยเลย เพราะฉะนั้นถึงออกกำลังกายทุกส่วนนี้ไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมพอ อ่ะ ประมาณนี้ เอ้ย เรียบร้อยพอละ โอเค แต่ตรงส่วนแขนเนี่ยจำเป็นมากๆ งั้นเดี๋ยวผมออกกำลังกายตรงส่วนนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมมี Mega Potion อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าผมใช้ไปเนี่ย มันจะเปลืองมากๆ เพราะว่าผมใช้ไปแล้วขวดหนึ่งหลังไมค์ อ่ะ ไป ยกน้ำหนักอันนี้ต่อ เออ ขีดแดงมันเต็มช้ามากเลย แล้วก็เปลืองพลังงานมากด้วยนะครับ แล้วก็ใช้สูตรเดิม ยกทีละอัน จะทีละอันก็เหอะ แต่นี่มันก็หนึ่งแสนกิโลเลยอะ ถือว่าเยอะ อันนี้ไว้ก่อน อ๋อ อันนี้รู้สึกจะเป็นส่วนไหนนะ ส่วนใต้แขน อ่ะ ส่วนใต้แขน นี่หางเสือ อ๋อ นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ อ่ะ เดี๋ยวเราออกกำลังกายให้เต็มร้อยไปเลยก็ได้มั้ง โอเค ออกทีละนิด ทีละนิด ให้ขีดแดงมันเกือบเต็มแล้วเราค่อยใช้หนึ่งล้านกิโล โอเคครับ ตอนนี้ใกล้ถึงขีดสูงสุดแล้วของเรา เตรียมตัว รีทุกอย่างให้พร้อม แล้วก็เอาให้สุดเลย เออ อีกทีนึง อีกทีนึง เออ อ่า มาแล้วครับ ตอนนี้ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบไหม หกสิบ ผมว่าน่าจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่เลย ตอนนี้เท่าไหร่ละ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบหก ใกล้ละ ใกล้ละ น่าจะถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ละ ถ้าที่ผมเดาไว้อะ รู้สึกมันจะเพิ่มส่วนอื่นด้วยมั้ง ส่วนอะไรเนี่ยแหละจะไม่ได้ อ่ะ ไหนดูดิ อ่า อันนี้มันเพิ่มส่วน อ๋อ แขนหน้า ในแขนหน้าปะเนี่ย นี่ไง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้างั้นเนี่ยผมเอาส่วนแขนพวกนี้ให้มันได้สักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน อันนี้ขาดอันไหนที่ไม่ถึงครึ่ง ก็ขาดแขนหน้าอย่างเดียว ถ้างั้นอันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ เดี๋ยวดูซิ ตอนนี้เท่าไหร่ อ่ะ สี่สิบสอง เออ เดี๋ยวผมใช้สิบกิโลไปเลยแล้วกัน มันจะได้เร็วๆ ถึงพลังงานจะหมดไวก็เหอะ หยุดก่อน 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 โอ้ เกือบละ เกือบเดี้ยงละ ฮึบ ฮึบ อ่า ตอนนี้ผมว่าน่าจะครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม อ่ะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ นี่นี่นี่ ห้าสองละ อ่ะ ตอนนี้ทั้งส่วนผมเนี่ย มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วแน่ๆเนี่ย ตอนนี้ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะออกกำลังกายทีละอันนะครับ แบบเร่งด่วนเลยแล้วกัน ฮึบ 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 เอาละ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างของผมเนี่ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมเพิ่งรู้ว่าออร่าเนี่ย ผมนั้นเผลอไปเปลี่ยนเป็นหมอกแดง มันก็เลยไม่ขึ้นมาเป็นอันนี้นะครับ ก็สรุปว่าไอ้ที่เข้าไปในโรงยิมเนี่ย คือเสียเปล่านะครับ อะไรเนี่ย อ๋อ เนี่ย มาพอดีเลย หลังจากที่เราทำเสร็จพอดีปุ๊บ นี่กล้ามผมก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปยิมถัดไปแล้วด้วยซ้ำ นี่ อ่ะ กดไม่ได้ด้วยแฮะ อ๋อ อยู่ในล็อบบี้ตรงนี้นี่หว่า สาม สอง หนึ่ง ไป อย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นนะครับ ว่าผมเนี่ยจะทำการผ่านไอ้เส้นตรงเนี้ยให้มันสุดๆให้ได้นะครับ ทั้งสามรอบเลย ก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถผ่านได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าผ่านไม่ได้ผมก็ไม่มีอะไรต้องห่วงอีกละ ผมก็แค่ไปโรงยิมถัดไปแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ มารอบที่สอง โอเค อันนี้ยังง่ายดู ยังไม่ยาก ต้องลงยิมที่สามไม่สิ ต้องรอบที่สามนะครับ รอบที่สามเนี่ย คือของจริง เออ อันนี้ยังพอได้อยู่ อู้เตรียมนิ้วให้พร้อมนะครับ ตอนนี้ ผมเตรียมนิ้วพร้อมละ กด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 ทันไหมทันไหม ผมว่าอาจจะทันอาจจะทัน ทันไหมทันไหม เดี๋ยวผมก็สุดแล้วนะเนี่ย ทันไหมทันไหมอาจจะเฉียดฉิว โอ้ไม่ทัน อ่ะไม่เป็นไร ยังดีที่มันแบบเกือบสุดละถือว่าดีนะครับอ่ะอะไรเนี่ยโอ้ได้ของดีทั้งนั้นเลยแต่อันนี้มันมาช้าไป เออลูกนี้ผมน่าจะกดก่อนที่ผมจะเล่นนะเนี่ย เออตอนนี้คือตอนแรกเนี่ยผมมีอยู่แปดร้อยเนื่องจากว่าผมใช้ไปหมดกับไอ้ พวกน้ำยาอะไรเนี่ยแต่ไหนๆอยู่อยู่เลยเนี่ย โอเค ถ้างั้นในตรงเนี้ยเราก็ ผ่านไปเลยก็ได้นะอ่ะไป ไปโรงยิมถัดไป อ่ะไม่ดีต้องกดโรงยิมตรงนี้ ต่อไปไม่ใช่โรงยิมแล้วแต่เป็นโรงยิมทองคำอ๋อห้าหมื่นเลยเหรอ ห้าหมื่นถ้างั้นเราต้องเล่นอีกหลายรอบเลย โอเคนะครับเดี๋ยวนี้จะเป็นจะต้องใช้จริงๆแล้วล่ะ เดี๋ยวปิดออร่าสักแป๊บหนึ่งก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูร่างกายสักหน่อยนะครับตอนนี้คือผมพร้อมทุกอย่างแล้วที่จะเล่นตาต่อไป ซึ่งตาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นหลังไมค์รอแล้วกันนะครับ อืม เดี๋ยวนะ เอ้าเดี๋ยวตรงนี้มันสุ่มได้เหรอ เอ้าผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย อ้าวเยี่ยมเลย ทำมาตั้งนานเพิ่งรู้ ก็ว่าอยู่อะไรมันมีเจ็ด อะไรมันมีแปดโอ้มันเป็นท่าโพสนี่เอง อ๋อ ก็ว่าอยู่มันหาจากไหน อ๋อสุ่มจากตรงนี้อันนี้คือที่ได้จากโค้ดนะครับ มีแปดอันเนี่ย ขอสีม่วงสักอันเออผมมาสักหน่อยสีฟ้าก็ยังดีอ่ะ ไม่เอาอาบอาบ เอาอันอื่น เออเอาให้มันดูดีกว่านี้อ่ะ เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ได้อาร์มอัพอ่ะ สีม่วงก็ได้มาเหอะมาเหอะ เอออีพิกเอา ธรรมดาอย่างนั้นอ่ะ ไม่เอา อีกห้าทีผมว่า ยังไงไอ้ตรงคูลดาวอยู่เนี่ย ยังไงผมก็ทันครับ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอทำการสุ่มไอ้ตรงนี้ก่อน อ่ะอีกสี่ครั้งนะครับ อ่ะขอลุ้นอย่างอื่นเถอะไม่เอาอันเดิม สุ่มเกลือมากเลยอ่ะเอ้ยได้ไหมได้ไหม อ่ะเกลือเหมือนเดิม โอ้โหธรรมดามันมีกี่อันวะเนี่ยมีสองอันเอง รุ่นอื่นโอ้โหกว่าจะได้ ต้องเกลือขนาดไหนเนี่ย และตอนนี้นะครับ ผมมีหมื่นเก้า ซึ่งก็ยังขาดอีกตั้งสองหมื่น ไม่ดิ การไปโลกถัดไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูปั๊บ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ่อห้าหมื่นโอ้โหถ้างั้นเดี๋ยวผมเข้านี้ไปเลย อ่ะแต่ก่อนอื่นผมรู้สึกไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ขวดมันนี่โพชั่นเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอให้มันเหลือสัก ห้าวิก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราดื่มนะครับ เพื่อที่มันจะได้ไม่เสียเวลามากเกินไปนะครับโอเคเตรียมตัว ดื่มเข้าไปปึ๊บเท่าไหร่วะเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหถ้างั้นก็คูณสองเข้าไป รู้สึกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะครับ และถ้าเกิดว่าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกก็น่าจะเป็นคูณสองก็คือ แปดพัน แล้วเรายังมีคูณ หนึ่งจุดเจ็ด ของ ไอออร่าอีกนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณหมื่นหนึ่ง ก็น่าจะใกล้เกือบแหละ อาจจะอีกตาหนึ่งก็อาจจะเพียงพอแล้วนะครับ เสียดายมากเลยการใช้หนึ่งขวดเนี่ย ถ้าเกิดมีสักสองขวดเนี่ยอาจจะใช้หนึ่งขวดได้สบาย แต่มันรู้สึกเปลืองไงไม่รู้อ่ะ แต่ช่างมันเถอะครับ เพื่อให้เราสามารถไปอย่างรวดเร็ว อ่ะ รอบสุดท้าย ได้ไหม ได้ไหม น่าจะได้แหละ ส่งนี้ไม่น่าทันละ ขีดมันใกล้สุดแล้ว อึ๊บ เออ เท่าเดิมเลย อ่ะ ช่างมัน ยังไงเราก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับ นี่ ได้คูณหนึ่ง เอ้า ไหนได้แค่คูณหนึ่ง เอ้า ได้เจ็ดพันกว่าเอง เดี๋ยวนะ ทำไม ออร่าผมก็ถูกแล้วนี่ ทำไมมันไม่ได้คูณ หนึ่งจุดเจ็ด แฮะ หรือว่าจะเป็นจะต้องมีอันอื่นเหรอ ไม่น่าใช่มั้งเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย คูณ หนึ่งจุดห้า เองเหรอ อันนี้ สองจุดห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วี ไอ พี ทำไมคูณแค่ หนึ่งจุดห้า เอง เอาสักสอง สองไม่ได้อะ โห ถ้างั้น วี ไอ พี ก็ไม่คุ้มอะดิ อ่ะ ตอนนี้เราก็ต้องขาดอีกประมาณหนึ่ง อุ้ย ครึ่งชั่วโมงได้อยู่ ถ้างั้นเดี๋ยวผมออกกำลังกายวิ่งไปก่อนแล้วกัน เพื่อที่มันจะได้ไม่เสียเวลาว่างเปล่าครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ สำเร็จ quest ไปที่เรียบร้อยก็คือมีครบ แปดหมื่น ครับ ใช่ ตอนนี้ผมก็สามารถไปโรงยิมถัดไปได้แล้ว yes teleport ไปเลย โรงยิมทองคำนะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นไง อ่ะ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ในโรงยิมที่มันดูหรูหราขึ้นกว่าเดิมก็เป็นทองคำนั่นแหละ เอาละ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบวิ่งสักหน่อย เริ่มมา โอ้โห เจ็ดร้อยเลยเหรอ ดีดีดี เดี๋ยวนะ แปดพัน โอ้โห ลดเร็วมาก แต่เราก็ได้เยอะมากด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้สองหมื่นสี่เลยเหรอ โอ้โห จะสามแสนละ โอ้โห ไวมาก ถ้าเทียบกับตอนที่ผมออกกำลังกายในโรงยิมก่อนหน้านี่คือ โอ้โห เสียเวลาไปเยอะจริงๆอ่ะ อ่ะ เนี่ย สามแสนละ โอ้โห ไวมากเลย นี้ผมก็สามารถแบบว่าที่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นไวขึ้นนะครับ และก็ใช่ ถ้าเห็นว่าตรงเนี้ยผมมีเยอะก็คือ ผมทำ quest ไปครับ เพื่อที่มันจะได้เร่งเวลา เพราะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ผมทำการเข้าไปเล่นในตรงโรงเรียนตรงเนี้ย นานกว่าผมจะเสร็จ quest อ่ะ ไหนคุยกับตัวนี้ดิ quest อะไร ร้อยหกสิบ billion เลยเหรอ เก็บไอ้ร่างกายตรงนี้ให้ครบสิบเอ็ด อันนี้ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่แต่หมื่นเลยเหรอ แพงมาก แพงจริงๆ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ ครั้งถัดไปในการออกกำลังกายในโรงยิมที่โคตรหรูแห่งนี้